ของกลางยาบ้าเกือบแสนเม็ดพร้อมผู้ต้องหานำมาซึ่งการจับกุมครั้งใหญ่ในการขยายผลติดตามจับกุมเครือข่ายกลุ่มผู้ค้าของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ นี่เป็นการทำงานเชิงรุกในการประกาศสงครามกับภัยยาเสพติดทุกรูปแบบของหน่วยเฉพาะกิจสงขลาที่ได้วางแผนร่วมกับกำลัง3ฝ่ายประกอบด้วย ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอจะนะ สถานีตำรวจภูธรควนมีด หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 และสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 ที่ได้รับข้อมูลด้านการข่าวว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากมากับรถยนต์ผ่านเข้ามาในพื้นที่เพื่อลำเลียงต่อไปยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้จึงได้ทำการเข้าสกัดและขอตรวจค้น การปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการปฏิบัติการตามนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าโดยให้ทุกหน่วยบูรณาการกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่ทราบกันว่าปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลาในปัจจุบันไม่ได้มีแต่ปัญหาความไม่สงบที่ยืดเยื้อมานานร่วม12ปีเท่านั้นแต่ยังมีปัญหาที่แฝงสลับซับซ้อนอยู่ภายใต้สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นและหนึ่งในปัญหาที่ว่านั้นก็คือปัญหายาเสพติดในพื้นที่ที่สร้างปัญหารวมทั้งสร้างอิทธิพลและสร้างความร่ำรวยให้กับกลุ่มผู้ค้าในพื้นที่ถือเป็นภัยแทรกซ้อนที่ทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมกันไม่ให้สิ่งเสพติดระบาดมากขึ้นไปจากที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้
ประการแรกคือเราต้องไม่ไปเกี่ยวข้อง เจ้าที่ของรัฐทุกคนจะต้องไม่เกี่ยวข้องยาเสพติด และก็ ให้ความรู้กับประชาชนในท้องถิ่นด้วยว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อเยาวชน เพราะฉะนั้นประชาชนต้องเป็นหูเป็นตาด้วยครับ
หน่วยงานความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้บูรณาการการทำงานร่วมกันด้านการข่าวมีการประชุมประสานงานตลอดเวลาเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลาในการร่วมกันตั้งด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดทั้งจุดตรวจหลักและจุดตรวจสำรองให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากการตรวจค้นวัตถุระเบิดวัตถุต้องสงสัยยานพาหนะและบุคคลต้องสงสัยแล้วยังมีการตรวจค้นยาเสพติดควบคู่ไปด้วยโดยเฉพาะจุดตรวจที่เป็นเขตรอยต่อกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเพิ่มความเข้มงวดเป็นพิเศษ
จุดตรวจบ้านนาจวกนะครับ เราจะบูรณาการกำลังร่วมระหว่างทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนอส.อำเภอเทพา แล้วก็สภ.ห้วยปลิงครับ จุดตรวจแห่งนี้ เราจะเน้นหนักในการ ป้องกันการเข้ามาก่อเหตุ จาก จังหวัดปัตตานีเข้ามาในตัวของจังหวัดสงขลา ครับ แล้วก็ป้องกันการลำเลียงยาเสพติด ที่จะเข้าไป ยังจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือ3จังหวัดครับแนวในการดำเนินการของจุดตรวจแห่งนี้ เราจะจุดตรวจตั้งจุดตรวจแล้วก็ตรวจสุ่มตรวจ ตลอด24ชั่วโมงครับ
ผลการจับกุมยาเสพติดเป็นผลจากการกำหนดแผนในการทำงาน มีแผนสำรองหากผู้ค้ายาเสพติดเลี่ยงการจับกุมจากจุดตรวจหลัก มีการข่าวที่เข้มแข็ง และทางหน่วยเฉพาะกิจสงขลายังมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าอบรมหลักสูตรในเรื่องการสกัดกั้นยาเสพติด กับทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 เพื่อก้าวทันความคิดของผู้ค้ายาเสพติด และเพื่อให้การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
จากการที่เขาร่วมกันทำงาน มากขึ้นเนี่ย ทั้งสกัดกั้นทางเหนือสกัดกั้นทางชายแดนเนี่ยสกัดกั้นได้ผลขึ้นตัวยาเข้ามาของเราก็น้อยลงถือว่าได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่อย่างไรก็ตาม การทำงานอย่างนี้ระยะหนึ่งเนี่ยนักค้ามาเรียนรู้เขาก็ไม่หยุดเขาก็เปลี่ยนเขาก็ปรับปรุงพัฒนาเจ้าที่ก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อย
ปัญหายาเสพติดไม่ได้เป็นปัญหาของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่เป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน ถึงแม้จะมีปัจจัยอุปสรรคที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากก็ตาม ธวัชชัย วรรณโรจน์ถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าว NBT สงขลา รายงาน